แบบฝึกหัดที่ห้า ข้อหนึ่งอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว ข้อหนึ่งครูอาสาที่นำของมาให้เด็กๆและเล่านิทานให้ฟังด้วยชื่ออะไร ตอบค่ะ ครูแก้วตาและครูสดใส ต่อไปค่ะข้อสอง เด็กๆที่วิ่งไปต้อนรับครูชื่ออะไรบ้าง เด็กๆชื่อจ้อยแดงแท่งไฝ ต่อไปค่ะ ข้อสามเพราะเหตุใดเศรษฐีพ่อไม้จึงส่งลูกชายไปบวช เพราะลูกชายจะได้ท่องสวดอ่านเขียน ปรับเปลี่ยนฝึกตน ข้อสี่ระหว่างทางที่เศรษฐีพ่อไม้และลูกชายเดินทางกลับบ้านเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เหตุการณ์ที่หนึ่ง หญิงสาวว่าเศรษฐีใจร้าย ตัวเองขี่ม้าสบายให้ลูกชายเดินจนเหงื่อไหลท่วมตัว เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ หญิงสาวว่าเศรษฐีใจร้าย ตัวเองขี่ม้าสบายให้ลูกชายเดินจนเหงื่อไหลท่วมตัว ต่อไปค่ะเหตุการณ์ที่สอง ให้ลูกชายขี่ม้า พ่อเดินตามก็มีคนว่า ไม่รู้จักบุญคุณ บวชเสียผ้าเหลือง เหตุการณ์ที่สองนะคะให้ลูกชายขี่ม้าพ่อเดินตามก็มีคนว่า ไม่รู้จักบุญคุณ บวชเสียผ้าเหลือง ต่อไปค่ะเหตุการณ์ที่สาม พ่อลูกขี่ม้า ม้าตัวเดียวขี่สองคน คนก็ว่าใจร้ายไม่สงสารม้าเพราะม้าหนัก เดินไม่ไหว เหตุการณ์ที่สามนะคะพ่อลูกขี่ม้าม้าตัวเดียวขี่สองคน คนก็ว่าใจร้ายไม่สงสารม้าเพราะม้าหนักเดินไม่ไหวนะคะ เขียนตัว ใหญ่นะคะก็จะได้เห็นชัดนะคะ ผู้ชมก็เขียนตัว ขนาด เล็กลงนะคะ ต่อไปค่ะเหตุการณ์ที่สี่พ่อลูกจูงม้าเดิน เขาก็ว่าไม่บ้าก็เมามีม้าไม่ขี่ ไปค่ะ ข้อห้าถ้านักเรียนเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อม่าย นักเรียนจะเลือกกลับบ้านด้วยวิธีไหน พร้อมบอกเหตุผลประกอบ ให้ลูกชายเดิน ส่วนพ่อชราจะให้ขี่ม้า เพราะเป็นลูกต้องกตัญญูต่อพ่อค่ะ ลูกชายแข็งแรงนะคะร่างกายแข็งแรงเป็นหนุ่มนะคะ เดินได้นะคะสบายนะคะ ส่วนพ่อชรานะคะ กำลังถดถอยนะคะก็ต้องให้พ่อขี่ม้านะคะลูกชายจะต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะต่อบิดามารดานะคะจะต้องให้พ่อขี่ม้าและตัวเองก็เดินจูงม้านะคะพาพ่อกลับบ้านนะคะ นี่ก็คือความกตัญญูนะคะ ต่อพ่อนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อหกนักเรียนคิดว่านิทานที่ครูอาสาเล่าให้เด็กๆฟังให้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะข้อคิดที่ได้นะคะ มั่นใจว่าตัวทำดี ทำถูกแล้วอย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นนะคะ มั่นใจว่าตัวทำดีทำถูกแล้วอย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อหนึ่ง เลือกคำเติมในช่องว่างให้คำมีความหมาย เศษนะคะ เศษเพียรเพียร ไตไตร ใยใย พานพาน คานคาน จานจานสันสัน หารหารวนวนนะคะนำมาเติมนะคะให้เป็นคำที่มีความหมายและถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ คำว่าถีนะคะข้างหน้าคำว่าถีก็คือเศรษฐีนะคะ เศรษฐีนะคะ เศรษฐีนะ สอรอเอสอเศษนะคะทออีถีเศรษฐีนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองภาคภาคเพียรนะคะ พอเอียรอเพียรเติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อสามตรองนะคะ พยางค์หน้านะคะก็คือไตรนะคะไตรตรองนะคะ ตอรอไอไตรไตรไม่เอก ไตรตรองนะคะ ตอรองอตรอง ไตรตรองต่อไปค่ะข้อสี่นะคะห่วง ใยนะคะใยใช้ไม้ม้วนนะคะ ยอไอใยนะคะต่อไปค่ะคนพาลลอลิงสะกดค่ะพออารอพานนะคะคนพาลลอลิงสะกดนะคะ พออา รอพานส่วนคำว่าคนคอโอนอคน นะคะคอโอนอคนอันนี้นอนนุสะกดนะคะพออารอพานมาเติมนะคะคนพาล ต่อไปค่ะ รำคาญนะคะ พออายอคานนะคะยอผู้หญิงนะคะ รำคาญต่อไปค่ะ วิจารณ์ จออารอนอเนงกลันค่ะ วิจารณ์ ต่อไปค่ะ สุขสันต์สออะนอสันนะคะ วิจารณ์ตัวนี้นะคะวิจารณ์มาเติมนะคะต่อไปค่ะสุขสันต์สันตัวนี้นะคะ สออะนอสันตอกลันนะคะ ต่อเต่ากลันนะคะ สุขสันต์สออะนอ ตอกลันนะคะต่อเต่ากลัน ต่อไปค่ะเก้ากล้า กล้าหาญนะคะหออา ยอหาร เราผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะข้อสิบกังวลค่ะวอโอลอวนนะคะลอลิงนะคะ คำนี้นะคะลอลิงสะกดนะคะ กออะงอกัง กออะงอกังวอโอลอวนกังวลนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านนะคะ ใจบุญนะคะ ใจบุญคำอ่านนะคะอ่านเวลาเขียน ใจบุญนะคะจอไอใจไม่ม้วนนะคะจอไอใจบออุยอบุญยอผู้หญิงสะกดค่ะใจบุญเวลาเขียนนะคะ อ่านว่าใจบุญต่อไปค่ะ อ่านว่าสงสารค่ะสอโองอสงสออารอสารสงสารเวลาอ่านว่าสงสารนะคะ ต่อไปค่ะอเวจีนะคะเวลาเขียน อ่าอเวจีนะคะ ไม่มีรูปของสระอะนะคะ อเวจีออกเสียงอะครึ่งหนึ่งนะคะ อเวจีต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะสอรอเอสอเศษทออีถีคำนี้เศรษฐีนะคะสอรอเอสอ สอรอเอสอ นะเศษทออีถีอ่านว่าเศรษฐีเวลาอ่านเขียนตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อเวจีอ เอวอเวจออีจีนะคะ อเวจี ต่อไปค่ะ เขตชุมชนนะคะเขตชุมชน ขอเอตอเขตชออุมอชุมชออุนชนเขตชุมชน เขตชุมชนนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านว่าปัญญานะคะปออายอนะคะยอผู้หญิงนะคะปออายอ ปัญญออายานะคะ อ่านว่าปัญญาต่อไปค่ะ เมตตานะคะอ่านไว้แล้วมอเอตอเมตตออาตานะคะอ่านว่าเมตตานะคะมอเอตอเมตตออาตา ว่าเมตตานะคะเวลาอ่านว่าเมตตาแต่เวลาเขียนเขียนมอเอตอเมตตออาตานะคะเมตตาต่อไปค่ะ สัมผัสนะคะเวลาอ่านนะว่าสัมผัส เวลาเขียนซออะมอสัม ผออะสอผัดสัมผัสอ่านว่าสัมผัส ต่อไปค่ะข้อเก้า บรรจงนะคะ รอหันนะคะเวลาเขียน บรรจงอันนี้รอหันนะคะรอเรือตัวแรกแทนให้อากาศรอเรือตัวที่สอง ค่ะ นอหนูนะคะแทนนอหนูนะคะตัวสะกดนะคะ ออกเสียงอันนะคะบออะนอบันจองอจงนะคะ รอเรือ สองอ่าให้มีรอหันนะคะคำที่มีรอหัน ถ้าไม่มีตัวสะกดรอเรือตัวแรกจะแทนให้อากาศออกเสียงอะนะคะรอเรือตัวที่สองจะตัวสะกดเป็นนอหนูนะคะออกเสียงอันนะคะอันนี้บอยไม้เป็นพยัญชนะบออะนอบันบรรจงนะคะอ่านว่าบรรจง ต่อไปค่ะ อ่านว่าบวชเรียนบออัวชอ บวชนะคะ รอเอียนอเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม นำคำที่กำหนดให้แต่งประโยค ข้อหนึ่ง แบ่งปันนะคะ ฉันแบ่งปันขนมให้น้องนะคะ ข้อสองเพลิดเพลินฉันดูการ์ตูนอย่างเพลิดเพลิน แนวทางในการตอบนะคะสามารถแต่งแบบอ่าไม่แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ตัวอย่างในการแต่งประโยคนะคะ เพลิดเพลินฉันดูการ์ตูนอย่างเพลิดเพลินสิ้นเปลืองฉันไม่ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองนะคะขอให้มีคำว่าแบ่งปันเพลิดเพลินสิ้นเปลืองมีประธานนะคะกริยากรรมนะคะประโยคสมบูรณ์นะคะ ขอให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ แล้วมีคำที่กำหนดให้ในประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่เสียสละฉันอ่านคำว่าเสียสละ ข้อห้าพร่ำสอนแม่พร่ำสอนให้ฉันเป็นคนดีนะคะ คำว่าเสียสละก็มีในประโยคนะคะ ประธานก็คือฉัน นะคะครบนะคะ อ่านคำ อ่านคำว่าอ่านคำนะคะ ก็จะครบพอดีนะคะมีประธาน ประธานกริยากรรมนะคะ พร่ำสอนนะคะแม่พร่ำสอนให้ฉันเป็นคนดีนะคะ ฉันเป็นประธาน อ่าน อ่านนะคะ อ่านเป็นคำกริยาอ่านคำว่าเสียสละ ค่ะ ประธานกริยากรรม ต่อไปค่ะข้อสาม ฝึกการใช้ภาษาข้อหนึ่งโยงเส้นจับคู่คำที่คล้องจองกัน ข้อหนึ่งนะคะอ่า คล้องจองก็คือแก้วตาสระอานะคะ สระอาก็ไปหาคล้องแก้ว แก้วตายาใจ ต่อไปค่ะบ้านสวนชวนมอง ต่อไปค่ะอาชีพรีบเร่งนะคะ ต่อไปค่ะหัวเราะอ่าสระอเงาะป่า นักร้องสระอ้อ นักร้องท่องเที่ยวนะคะ คล้องจองนะคะ ต่อไป คนขับรถ สระโอนะคะคนขับรถ จดจำแม่นค่ะ บัวลอยเผือกสระเอือนะคะ เลือกสรรหาความพอใจ ใฝ่เรียนรู้ สระอายไม่ม้วนนะคะ ทายปัญหา หน้าสระอานะคะทายปัญหาหน้าสนุก ว่าวเล่นลมสระโอนะคะชมงามตา ข้อสอง ขีดเส้นโยงคำที่คล้องจองนะคะตัวอย่างนกร้องเพลงเพราะสระอนะคะสนอค่ะ เพราะกับสนอนะคะจับใจใจกับให้นะคะ ให้ความรื่นรมนะคะ อาหารวันนี้สระอีนะคะ มี โยงมาเลยค่ะ อยู่มากมายนะคะ นี้กับมีนะคะมากมายไม้กับทายค่ะโยงมาเลยนะคะ ทายกันดูนะคะ นี้กับมี ไม้กับทายนะคะต่อไปค่ะพ่อค้าแม่ค้าคำว่าค้านะคะ เร่มาทางนี้ ค้ากับมานะคะ ยินดีปรีดานี้กับดีนะคะ สองจองกัน ต่อไปค่ะ รักใคร่ปรองดอง เราสองพี่น้อง แสนดีนักหนา ดองค่ะดองกับสองนะคะ คล้องจองกันพี่กับดีนะคะ ต่อไป ช่วยกันทำงานล้างจานล้างช้อนพักผ่อน ยามว่างนะคะ งานงานกับจาน ช้อนกับ ผ่อนนะคะขออนอผ่อนไม่เอกผ่อนนะคะ ช้อนกับผ่อน ต่อไปค่ะ ข้อสามนำคำที่กำหนดให้มาเขียน เรียงลำดับให้คล้องจองกันนะคะ ตัวอย่าง ร้องเพลงไปเที่ยวหน้ามองเหลียวหา ไปเที่ยวเหลียวหาหน้ามองร้องเพลงนะคะให้คล้องจองกันค่ะ ต่อไป สมใจโปรยมาลมโชยหน้าชม อ่ะ ลมโชยก่อนค่ะ ลมโชยโปรยมา หน้าชมสมใจนะคะ ต่อไปค่ะ เพลิดเพลินขอโทษนะคะเพลินใจเงาะป่าหัวเราะ พาเดินนะคะ หัวเราะค่ะหัวเราะเงาะป่า พาเดินเพลินใจนะคะ สังเกตที่สระนะคะ ต่อไป ทำป้าย จดจำ เลื่อนรถ ตักเตือนนะคะ เอาตักเตือนก่อนค่ะ ตักเตือน จดจำทำป้ายนะคะตักเตือนเลื่อนรถนะคะจดจำทำป้ายนะคะ ตักเตือนเลื่อนรถจดจำทำป้ายต่อไปค่ะ เพื่อนของฉันเป็นคนดีมันมันฝึกตนก็เอาเพื่อนของฉันมันฝึกตนเป็นคนดีนะคะ ต่อไปค่ะ กราบพ่อแม่ ดูแลฉันทุกวันคืนกราบพ่อแม่ดูแลฉัน ทุกวันคืนนะคะ ทุกวันคืนกราบพ่อแม่ดูแลฉันนะกราบพ่อแม่ดูแลฉันทุกวันคืนต่อไปค่ะข้อสี่ อ่านคำและนำคำคล้องจองที่เป็นสำนวนไทยเติมลงนะเติมในช่องว่างนะคะเติมในช่องว่าง อ่านคำและนำคำคล้องจองที่เป็นสำนวนไทยเติมในช่องว่างนะคะ ใบหญ้าขาดมิตร ล่อปลานะคะ ล่อปลาผีคุ้ม บาดตาย นะ บาดตาย อู่น้ำเผื่อแผ่พองขน ฝ่าดง พายเรือขมเป็นยาเป็นสุขนะคะมาเติมนะคะ ขุดบ่อขุดบ่อล่อปลาค่ะ ขุดบ่อล่อปลา ต่อไปค่ะ คอขาดบาดตายนะคะคอขาดบาดตาย ต่อไปค่ะ คนดีผีคุ้มนะคะคนดีผีคุ้ม จองหองพองขน ตัดญาตินะคะ ตัดญาติขาดมิตรนะ ตัดญาติขาดมิตรนะคะ ผู้ชายพายเรือนะคะ บุกป่าฝ่าดง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อู่ข้าวอู่น้ำ อยู่เย็นเป็นสุข ต้นไม้ใบหญ้า หวานเป็นลม ขมเป็นยาครบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า หาคำมาเติมในช่องว่าง ให้เป็นกลอนสี่ สองบทนะคะ หาคำมาเติมให้ สมบูรณ์นะคะให้ครบให้สมบูรณ์มีความหมายนะคะ คนดีคนเก่ง อันนี้แนวทางในการตอบนะคะ คนดีคนเก่ง ควรเร่งศึกษา เรียนรู้วิชา นำมาฝึกตน ขยันอ่านเขียนภาคเพียรฝึกฝนรู้จักฝึกตนเกิดผลพัฒนานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่คัดลายมือ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน คัดเลยนะคะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย เขาบอกว่าความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย คัดเลยนะคะ คัดแล้วก็อ่านไปด้วยนะคะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย ที่แต่งประโยคนะคะ ขอให้มี คำที่เขาให้มาอยู่ในประโยคนะคะ มีประธานกริยาแล้วกรรมมารองรับนะคะ ฉันเป็นประธานอ่านกริยาแล้วก็ คำว่าเสียสละเป็น กรรมนะคะประธานกริยากรรมนะคะ ก็จะสมบูรณ์นะคะอันนี้สามารถ การแต่งประโยคนะเป็นแนวทางเฉยๆนะคะไม่ให้แต่งเหมือนก็ได้นะคะไม่เหมือนก็ได้นะคะ สามารถแต่งได้ขอให้มีประธานกริยาแล้วกรรมนะคะ เช่นคำว่าเสียสละนะคะ ฉันเป็นประธานนะคะอ่านเป็นกริยานะคะ คำว่าเสียสละ คำว่าเสียสละนี้เป็นกรรมนะคะ อันนี้เป็นกรรมนะคะ ก็จะครบสมบูรณ์ประโยคนั้นก็จะสมบูรณ์นะคะมีประธานกริยากรรมนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการตอบนะคะ การแต่งประโยคสามารถแต่งได้ ไม่ไม่ เจาะจงให้ทำแบบนี้นะคะ แต่งตามที่เราชอบแต่งขอให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ มีประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ วันนี้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชมอันนี้สวัสดีค่ะ